สวัสดีครับ ผม Phanon เด็กไอทีมพ วันนี้ผมจะมาสอนการทำ title แบบ Marvel Studio นะครับ ซึ่งอาจจะไม่เหมือน 100% นะครับ แต่ผมจะทำให้มันคล้ายๆนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปโหลดรูปหรือเอารูปมาจากในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ เอาประมาณอย่างน้อยให้ได้ 10 รูป ผมเอาประมาณ 10 รูป ก็พอได้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ลากทั้งหมดนี้ลงมาไว้ที่ช่องไทม์ไลน์นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาตรง transition นี้นะครับ ให้เราใส่เอฟเฟกต์ในการเปลี่ยนหน้าแบบสลับ สลับอันนั้นนะครับ ให้เราใส่ไปในแต่ละอันเลยนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนมาเป็นสุดนี้นะครับ เวลาสลับมันจะได้ดูแบบเหมือนคล้ายๆกับวิดีโอต้นแบบนะครับ ให้เลื่อนมาสุดนี้เลยนะครับ ทำแต่ละอันนะครับ หลังจากนั้นพอได้แบบนี้แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ ซึ่งพอได้เป็นแบบนี้แล้วให้เราดูนะครับ ว่าคลิปมันดีหรือเปล่า ซึ่งดูแบบนี้แล้ว คลิปมันยังไม่เต็มหน้าจอนะครับ ทำให้มันดูไม่สวยนะครับ ให้เราไปตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ Text Motion นี่นะครับ ให้เราปรับขนาดของรูปภาพนะครับ ปรับทุกอันเลยนะครับ มันจะได้ ปรับให้มันเต็มจอครับ มันจะได้ดูสวย นี่นะครับ มันก็จะได้เต็มจอแบบนี้นะครับ ซึ่งเราลองเล่นดูนะครับ ซึ่งพอได้ปรับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไป Project Media เลยนะครับ เพื่อเอาคลิปที่เป็นตัวหนังสือนะครับ มาใส่นะครับ โดย Import จากคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วกด Open มา นี่นะครับ แล้วก็ลากไปไว้ส่วนบนสุดของคลิปนะครับ เพื่อให้มันทับรูปข้างล่างนะครับ อันที่เราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งไปนะครับ พอได้เป็นแบบนี้แล้ว ซึ่งมันจะไม่เห็นพื้นหลังเหมือนในอันนั้นนะใช่ไหมครับ ใน Title Marvel เราก็ลดตรงนี้นะครับ มันให้ชี้ตรงนี้ให้มันเป็นให้เมาส์เป็นสัญรูปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สามารถลากลงมาได้นะครับ มันจะซีดลงนะครับ นี่นะครับ เอาสักประมาณ 60% นะนี่นะครับ ซึ่งใน Marvel ตัวหนังสือมันจะเป็นแบบโปร่งใสก่อนใช่ไหมครับ เราก็ไปตรงที่นี่นะครับ Video Effect นี่นะครับ ให้มาตรงที่ Chroma Key นะครับ แล้วลากไอ้ตัวนี้นะครับ Default นี่นะครับ ใส่เข้าไปในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับ เปลี่ยนสีให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีอันนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะใสๆให้แล้วนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับ มาไว้ตรงส่วนท้ายนะครับ เพื่อให้มันเป็นตัวแบบแสดงออกมาเป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับ ซึ่งเราก็ทำแบบเดิมนะครับ ให้ไปที่ Video Effect นะครับ แล้ว Chroma Key ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นแบบเดิมครับ นี่นะครับ แล้วพื้นหลังมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอาเพื่อจะให้ตัวหนังสือมันเป็นสีขาวนะครับ ให้เราไปที่ Media Generator นะครับ แล้วมาเลือกพื้นหลังนะครับ เป็นสีขาว แล้วก็ใส่ไปตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้มันเนียนก็สามารถเอาให้มันเชื่อมกันแบบนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ดู smooth smooth นะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วครับ เราลองเล่นดูกันเลยนะครับ ซึ่งใน Marvel Title เนี่ย มันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ซูมค่อยๆซูมออกมา เราก็สามารถทำได้โดยการมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เราก็ทำแบบนี้นะครับ ย่อให้มันเล็กเล็กๆนะครับ ให้มันโฟกัสตรงกลางนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลากเส้นตรงนี้นะครับไทม์ไลน์นะครับ มาให้สุดคลิปนะครับ แล้วก็กดคลิกขวา ก็กดคำว่า restore นะครับ แล้วก็มาลองเล่นกันเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูตัวอย่างคลิปกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผม พานนท์เด็กไอทีมพ.ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ซึ่งใครสามารถเอาไปปรับแต่งแบบไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่สไตล์ของตัวเองนะครับ ขอขอบคุณครับ